โดยทางครม.มีการอนุมัติงบประมาณเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะจำนวน หนึ่งจุดหนึ่งห้า แสนล้านบาท เน้นขับเคลื่อนเรื่องของเศรษฐกิจ สี่ ด้าน ให้รอบคอบโปร่งใสแล้วก็คุ้มค่ามากที่สุดนั่นเองนะคะ โดยคณะรัฐมนตรีก็ได้รับทราบการดำเนินการและก็ผลการพิจารณากลั่นกรอง โครงการรายการกระตุ้นเศรษฐกิจตามแผนการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ แล้วก็เห็นชอบข้อเสนอโครงการรายการกระตุ้นเศรษฐกิจตามแผนการขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่ผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจจำนวน ห้าสิบ หน่วยนะคะ รับงบประมาณ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด โครงการ แปดพันเก้าร้อยสามสิบเก้า รายการ วงเงินรวมทั้งสิ้นก็อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท ตามที่ทางกระทรวงการคลังมีการเสนอ โดยดำเนินการใน สี่ ด้านหลักนะคะ นั่นก็คือด้านโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการท่องเที่ยว ด้านการลดผลกระทบ ภาคการส่งออก แล้วก็เพิ่มผลิตภาพ แล้วก็ดิจิทัลนั่นเองค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของด้านเศรษฐกิจชุมชน แล้วก็อื่นๆด้วย รวมแล้วก็ สี่ ด้านด้วยกัน ซึ่งก็จะทำให้เกิดการจ้างงานในภาพรวมไม่น้อยกว่า เจ็ดจุดสี่ ล้านคนนะคะ ในวงเงิน สามหมื่นสี่พันแปด นะคะ ล้านบาทนั่นเอง เกิดการกระจายรายได้ แล้วก็สร้างเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบ ส่งผลให้เศรษฐกิจขยายตัวเพิ่มขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดสี่ นั่นเอง แล้วก็เอื้อต่อการยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ทั้งในระยะกลางและก็ระยะยาวนั่นเองค่ะ
โดยนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้มีการเน้นย้ำค่ะให้หน่วยงานรับงบประมาณดำเนินการให้ถูกต้องตามขั้นตอนของกฎหมายรวมถึงระเบียบค่ะแล้วก็ให้เจ้าของกระทรวงเจ้าสังกัดกำกับดูแลติดตามกันหน่อยรวมถึงตรวจสอบการดำเนินงานของหน่วยรับงบประมาณในทุกๆขั้นตอนให้เป็นไปตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องอย่างเข้มงวดนะคะรวมถึงการรอบคอบและก็โปร่งใสและทันตามกรอบระยะเวลาที่กำหนดเพื่อไม่ให้งบประมาณนะคะถูกพับไปโดยคำนึงถึงความคุ้มค่าความประหยัดผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นรวมถึงอันนี้สำคัญเลยค่ะคือประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนตรงนี้คือเขาไฮไลท์เลย
ค่ะ
ขีดเส้นเน้นเลยว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยต้องได้รับประโยชน์นะคะเป็นที่สำคัญแล้วก็ที่สุดด้วยนั่นเองค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็น ทางครม.นะคะที่เขาได้มีการไฟเขียวแล้วก็อนุมัติในเรื่องที่เกี่ยวกับประชาชนซะส่วนใหญ่เลยนะเพราะว่าช่วงนี้อย่างที่เราทราบกันดีค่ะเรื่องของสถานการณ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาตอนนี้กำลังตึงๆกันอยู่นะคะก็อยากให้พี่น้องประชาชนนะคะช่วยกันเรื่องของการ เป็นหนึ่งเดียวนะคะตอนนี้เรื่องของการสมัครสมานสามัคคีถือว่าเป็นส่วนสำคัญมากๆรวมถึงการติดตามข่าวสารต่างๆนะคะเพราะว่าก็จะมีการอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องนี้กันอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ